แล้วก็เราจะมาอยู่กันต่อนะครับกับการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตในข้อที่ 2 โดยข้อที่ 2 นี้จะเป็นการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงทำได้โดยหาจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ โดยโจทย์ก็คือเราจะกำหนดส่วนของเส้นตรง AB ดังรูปนี้เลย แล้วก็วิธีหาจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรง AB สามารถทำได้ดังนี้นี่เราจะกำหนดส่วนของเส้นตรง AB ตั้งไว้ก่อน ซึ่งมันจะเท่ากันเลย แค่ว่าเอียงนิดหน่อย ทีนี้วิธีหาจุดกึ่งกลาง เราจะวัดวงเวียนให้มีความยาวเกินกว่าครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก็ได้ หรือจะประมาณนี้ก็ได้ หรือจะประมาณนี้ก็ได้ ให้เกินครึ่งหนึ่งเรากำหนดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะขีดข้างบนเลย1ขีด ขีดข้างล่างอีก1ขีด แล้วก็ครั้งต่อไปเราจะใช้วงเวียนความกว้างเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจุดก็คือไปอยู่ที่จุด B แทน จุด B แล้วก็ขีดเลย ถ้าสมมุติว่าเส้นยังไม่ตัดกัน ให้เราขีดกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราใช้ความกว้างของวงเวียนเท่าเดิมเหมือนเดิม นี่ขีดให้มันตัดกันเลย แล้วก็ทีนี้เราก็จะได้จุด C นะครับ อยู่ข้างบน แล้วก็จุด D อยู่ข้างล่างนะครับ ทีนี้เราลากจากจุดตัด 2 จุดได้เลยจากจุด CD ครับจะได้จุดตัดของระหว่างกลางของส่วนของเส้นตรง AB นะครับ คือจุด O แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า AO จะเท่ากับ OB จริงๆ นี่เราวัดกับไม้บรรทัดเลยครับ A ไปถึง O มีความยาว 2.5 เซนติเมตรนะครับ ส่วน O ไปถึง B ก็มีความยาว 2.5 เซนติเมตรเท่ากัน แสดงว่าจุด O คือจุดกึ่งกลางระหว่างส่วนของเส้นตรง AB ครับ ขอบคุณครับ